เป็นไงเสือ
ไม่ได้ใส่รองเท้ามา
ลืมไง
ใส่บูท
วันนี้เรามาแคมปิ้งนะฮะหุงข้าวกลางป่านะครับผม หุงข้าวแบบ ไม่ต้องเช็ดน้ำนะฮะนี่ข้าวกำลังเดือดเลย โอ้แคมปิ้งวันนี้อากาศดีมากครับ เมนูอาหารวันนี้เราก็มีแค่ปลาเผานะครับเพราะเราตกปลาเราก็ต้องกินปลาแล้วก็แขวนเปนอนอยู่นี่แล้วก็ได้ปลาเผากับเนื้อย่างนะฮะซื้อเนื้อมาย่างกินด้วย ครับโอ้โหนี่เนื้อสวยๆนะฮะเนื้อ จะเรียกว่าจะย่างเนื้อนะตอนนี้ไม่ย่างนะจะอบเอาใส่โรสแมรี่ฮะ โรสแมรี่สดๆหอมๆนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปหาเก็บเอาในป่านี้ นี่นะฮะ โรสแมรี่ กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ของเรา เราเก็บเอาแบบสดๆนี่ ดึงเอาดึงเอาเลยเอาไปอบใส่เนื้อครับ จะได้หอมๆ นี่นะฮะโรสแมรี่สดๆนะครับ อยู่ในห้างก็มีใน ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีแต่เราอยู่ในป่าเราต้องเก็บเอาแบบสดๆครับ ไปใส่เนื้อกันเลย มาแล้วได้แล้ว ก็ใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวก็จะห่อมันทีนี้ ห่อมัน เครื่องปรุงเราก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอกแค่ตัวนี้ครับจบ ไม่มีเนย ไม่คิดว่าจะได้นี้มาเอาโรยมันลงไปครับ เค็มหน่อยช่างมันนี่เอาไปเลย โรยเสร็จแล้วเราก็จะ ห่อนะฮะ ห่อก่อน ห่อแล้วก็จะขึ้นเตา ห่อเสร็จแล้วโยนข้ามกองไฟสักสามรอบก็ได้กินแล้วครับ นี่ เอาระวังนี้ผมทำกับข้าวนะฮะ เจ้าเสือโดนปลาแล้วนะครับ คือนั่งอยู่ ผมกำลังทำกับข้าวอยู่เลยเมื่อกี้ นะ หายยังหายยังเสือ แป๊วเสือเสือเสืออยู่ไหนเสือ
ได้ได้แล้วครับหลุดแล้วครับหลุด
เสือฮะ
หลุดแล้วครับ ก็ยังไม่หลุดนี่
อ้าวอะไรเลยเล่นเบ็ดเป็นไหมเนี่ย
ยัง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 
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวอยู่
ยัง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 
ไอเราก็ เอาเอา เอา ใจเย็นเสือใจเย็นให้มันมาก่อน เอาลูกมันมากินก่อนเรา โอ้คนตกปลาสวยจังเลยอ่ะ
ช่วย
<laughs> นี่คนตกปลาสวยจังเลยคนช้อนปลาเนี่ยเดี๋ยวคนช้อนปลาสวยจังเลยอ่ะ ใส่กางเกงซ้างด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้นี่นะฮะ
โอเคอยู่ไม่ค่อยใหญ่เลย
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราทำกับข้าวต่อครับ นี่ฝีมือเสือดูหน่อยดูหน่อยนี่
อื ม
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้วก็บอกอยู่ อยู่เปล่า หมุนจีหมุนเข้ามาหมุนเข้ามา อยู่อยู่เดินไปเดินไปเดินไป อยู่อยู่เดินไป กำลังทำกับข้าวเลย นักตกปลาสาววิ่งมาก่อน โอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งลากมันอย่าเพิ่งลากแรง มามามา เราตกปลาสายรุ้งกันนะครับนี่
มันถูกอะไร
หิวหิวหน่อยหิวหิวหน่อย
อะไรกัดไม่รู้
หิวหิวหน่อยโอ้ยภาพนี้สวยมาก
รู้ยังว่าวิ่งทำไม
<laughs> อืม ไป
ไม่รู้เดาไม่ได้
ไป
อ้าวโยน
ฮะยัง
นี่เดี๋ยวขึ้นอีกนะตวง
ไม่ใช่ยังยังไม่ไป
เดี๋ยวฟีสหบป่ะนะ
อยู่ไป
ของตีเบ็ดเปล่า
ไม่ อันนี้เหยียดดาตีมันกัดมัน
ใช่
ไปเถอะเขาไม่มีเกิบนั่น
ใช่เนี่ยเร็วๆดิ
โอ้โทษ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งเมนูนะครับผัดหมู ผัดหมูไม่ต้องใส่น้ำมันฮะเราใช้น้ำมันจากหมูนี่นะครับ เอาน้ำมันมันออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยใส่พริกใส่กระเทียม นี่อยู่กลางป่าไม่ต้องอะไรมากมายครับอยู่ในป่าก็มีนี่ พริกกระเทียมใส่ถุงทุบทุบทุบใส่เทลงไปเลย อร่อยแน่นอนครับ นี่ แล้วก็โคเละโคเละให้มันเข้ากัน นี่พริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วครับแล้วก็เติมนี่ฮะ โอ้ย สัตว์มันลงคอไปก่อนแล้วค่อยปรุงเครื่อง <laughs> โอ้ย ลงคอไปแล้วอ่ะอันนี้ใส่ซอสครับ ซอสปรุงสำเร็จรูปผมปรุงมาเองนะฮะ นี่ ใส่หลายก็เค็ม ใส่พอดีพอดีก็อร่อยเอาแล้วก็ผัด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 อืม เติมอีกนิดนึงครับ ว่าจะเอาเติมน้ำมาหน่อยว่าจะเอาแห้งๆเนี่ยไม่เอาแห้งละ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เดี๋ยวเติมน้ำคลุกข้าวครับเอาไว้คลุกข้าวมันแห้งไปหน่อยนึง ใส่ใบกะเพราลงไปใส่ถั่วฝักยาวนะ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงแต่งสีสันหน่อยโอ้โหอร่อยแซ่บเวอร์ครับแล้วก็มีไข่ดาวหน่อยๆนะเอ้ยเสียงกระดิ่ง อืม อ่าทำกับข้าวเขย่ากระดิ่งเล่น อย่าหลอกกันเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กินกับข้าวเดี๋ยวหม้อคว่ำหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วครับ ผัดก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ข้าว ข้าวก็หุงแล้วโอ้โห ร้อนๆเลยครับ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน รอเนื้อเนื้อก็จะเสร็จแล้วครับนี่ เนื้อก็เสร็จเนื้อใกล้จะเสร็จแล้วเนื้ออบกับปลาเผาแล้วก็มีไส้อั่วหน่อยนึงโอ้โห แซ่บมาก
โพสอะไรไม่ได้
เสือโดนอีกแล้ว เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเสือ
เดี๋ยวยายมา
มามา โอ้ใจเย็นใจเย็นเปิดหน้ารอกเลยเดี๋ยวหน้าสายหน้าขาด อึบอึบอึบ
ตัวเล็ก
โอ้ต้นไม้ต้นไม้ ว้าวว้าว
น้ำไหมเอากระดิ่ง
เอากระดิ่งออกก่อนโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่วิ่งดีมากเลย
ตัวแพงนะ
เสือเสือเสือ
ใช่ตัวละยี่สิบนะบอกให้
ตัวแผลก็ตัว
แพงยิบหายแม่งตัวเดียวยี่สิบ จะไม่เข้าอีกแล้วร้านนั้น
ไปบีเทมาดีกว่าใช่ไหม
ใช่ห้าตัวสามห้าหรือเปล่า
อืม อยู่ไหนอยู่ไหน มายัง
แต่รู้สึกว่าตัวเล็ก
โอ้วิ่งดีจังแล้ว อืม
เบ็ดเนี่ยผมยังยัง ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
อืม
ทำไมไม่สู้ไม่อะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเบ็ดขึ้นหน่อยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
มาแล้ว
อย่าเด้า
ถือโอ้โอ้โอ้ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ระวังระวังโอ้ยตัวยังใหญ่เลย ยังใหญ่เลยใจเย็นใจเย็น โอ้ยตัวยังใหญ่ลูกปลาไปนู่นแล้ว <laughs> เดินเดินไม่รู้ โอ้ยตัวยังใหญ่เลย ยังใหญ่เลย จูงมันเข้ามาจูงมันเข้ามาใจเย็นใจเย็น โอ้
มันไม่หลุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวิงขาดสวิงขาด โอ้ย โอ้ย อืม
เอาแล้วก็ผมก็ไม่ดึงอันนี้มาซะด้วย
เป็นไงเราเรารีบไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเลยนะ
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยตัวอย่างสวยครับตัวนี้อย่างใหญ่อะดูดิโอ
ทำไมมันดึงไม่ค่อยแรงเลยเท่ากับตัว
้ย ไปไปเลย มาอีกแล้วเสือมาอีกแล้ว
ใช่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยแกะปลาก่อนเดี๋ยวค่อยตัดมันเดี๋ยวมัดใหม่ โอเคโอเคหมานหมานหมาน ตอนนี้ปลาเผาเราก็เสร็จแล้วนะครับ แบะดูซิน่ากินไหมตีตึกลึกเลยปุ๊บ ร้อนๆโอ้โห เผาใส่ฟอยล์นะฮะ
โอ้
โอ
เผาสดๆเลย
้ แหวกเนื้อดูสิเนื้อสวยไหม ป๊าบ โอ้ยสวยสวยสวยนี่เนื้อสีส้มเลยนะครับปลาสายรุ้งครับ นี่ว้าวดูเนื้อหน่อย โอ้น่ากินมากเลยครับ อืม พอแล้วนั่นนะกินเดี๋ยวก็ดูเนื้อหน่อยเนื้อสุกยัง ที่หั่นเป็นชิ้นเลย เนื้อเนื้อสุกแล้วล่ะครับอร่อยมาก โอ้โหชิ้นยังใหญ่เลยอ่ะ ดูสิ นี่ อืมคนละชิ้นพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมน้ำกัน อืม อร่อย
ยังไม่สุกดี
อืม ชวาบพอดีมีเดียมเลยแล้วก็มีนี่ครับผัดหมู ก็มีน้ำจิ้มฮะกินกับปลากับเนื้อเผา แล้วก็มีข้าว มา กินข้าวด้วยกันครับ อย่างสวยครับ
พอดีตรงไหน
มากินข้าวพร้อมกันครับผม กับข้าวเสร็จแล้วผัดหมู เนื้ออบนี่ครับ หอมโรสแมรี่มากเลยเนื้อ นี่นะโอ้ ฉ่ำๆมีเดียมเลยครับแล้วก็มีไส้อั่วมีปลาเผา กินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้อากาศก็ดีมากเลยนะครับ ตีเบ็ดแช่ไว้เนี่ยตรงหัวสะพานน้อยๆนี่ตรงนี้ครับแล้วก็ พวกเราก็กลับเข้ามาแคมปิ้งนะฮะ ที่แคมปิ้งนี่ เมื่อตอนเที่ยงกินไปแล้วปลาเผา เนื้อเนื้อย่างเนื้ออบนะฮะผัดเนื้อผัดหมู นี่ฮะแคมปิ้งผมนี่กางเต็นท์เนี่ยอากาศดีนะแต่คลุมผ้าหน่อยๆนึง แล้ววันนี้เรามาดูเมนูนะฮะ ต้มยำ ต้มยำปลาสดๆนะครับนี่แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไปด้วย น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไป นี่ครับ ปลา เราหากินอย่างนี้นะครับสดๆเลย โอ้ยยกไม่ขึ้น ยกให้หน่อยสิครับ
ใส่หมดเลยไหมคะ
เทลง ใส่หมดเลยครับ
ทั้งจานเลยเหรอ
เอาจานเหลือไว้ครับ เทเลยเทเลย
มันเยอะไป
นี่ครับ
เหมือนปลาแซลมอนเลย
ใช่เนื้อปลาสดๆใส่พริกใส่เครื่องข่าแห้งนะครับลงไปเลย
สีแดงกว่านี่ มีปากกาไหม
ทำอะไรครับ
เขียนจอมหัวไว้
ว้ายกินเลย
เดี๋ยวค่อยนี้ เออ
ใส่หมดแล้วนี่ครับ
จอมหัว
แล้วก็จะปิดฝา ใส่ลงไปเลยครับอันนี้เรามีไข่ด้วยนะคะไข่นี่ไข่ ไข่ปลานะครับเพราะว่า ปลาสายรุ้งปีนี้มีไข่ด้วยนะครับเขาปล่อยแต่ตัวใหญ่ๆครับผมมีใหญ่ด้วย นี่ครับ เมนูวันนี้เราก็จะมีแค่นี้นะฮะต้มยำแล้วก็ ข้าวอันนี้หม้อข้าวข้าวสุกแล้วนี่ร้อนๆเลยครับ ฟ้าบ แล้วก็จะมีนี่อุ่นปลาหน่อยนึง อุ่นปลาเผาเมื่อตอนเที่ยงกินไม่หมดมันตัวใหญ่จัดสามคนกินไม่หมดนะครับ เอาปลาใส่แล้วเราก็ปิดฝาไว้พอมันเดือดแล้วก็ใส่ผักเติมมะนาว ใช้ได้ครับ เอาทีนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับโอ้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  โอ้ย ใส่ผักลงไปเลยครับ ต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีใบเลื่อยสาระแหน่เอ้ยสาระแหน่ไม่มี นี่ครับใส่ลงไปเลยเมนูกับข้าววันนี้ นี่ฮะ การที่เราได้ออกแคมปิ้งเราจะได้กินอาหารสดๆนะฮะตกได้แล้วเราก็ทำกินเลยสดกว่านี้ ถ้าจะให้สดกว่านี้ก็คือดำลงไปกินในน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะใส่มะนาว
ข้าวสุกยัง
น้ำซุปสุกแล้วครับเดี๋ยวบีบมะนาวก่อนนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยนี่เดี๋ยวก็ บีบมะนาวลงไปแล้วแล้วเราก็มาดูกันครับ ชิมดูมันจะเปรี้ยวพอหรือยัง เปรี้ยวมากก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับผม พริก น้ำซุปใสนะครับผมใสมากน้ำซุปนี่ ชิมก่อนนะ อืมเปรี้ยวกำลังดีครับ โอเค กับข้าวเสร็จแล้วครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ นี่แคมปิ้งเราก็ความสุขนะฮะความสุขของ นักตกปลาเราชอบแคมปิ้งครับผม กินข้าวด้วยกันครับผม แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะฮะ แบ่งปันบรรยากาศ ใช้ชีวิตแบบสบายๆครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับมากินข้าวด้วยกันครับอาหารเสร็จแล้ว
ตอนทิ้งบอกเขาว่าไม่ดี ตอนนี้ทำทีจะเป็นจะตาย ตอนเธอรักก็ทำเป็นไม่สน สมน้ำหน้าไอ้คนไม่เอาไหน ทำมาหึงมาหวงทำมาเสียดายจะมารักอะไรเอาตอนนี้ตอน